นมาคุย ตื่นมาคุย
ตอนนี้ทั้งประเทศจะได้มีโอกาสใช้บริการ สี่จี กันอย่างทั่วหน้าแล้ว ขอเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยดีกว่านะครับ เต็มรูปแบบในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้เป็นต้นไปภายใต้แบรนด์ AIS โฟร์จี Advanced AIS สี่จี Advanced นะให้คนไทยได้สัมผัสและใช้ประโยชน์จากเครือข่ายไร้สายความเร็วสูงที่สามารถรับส่งข้อมูลได้เร็วแรงกว่า อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ พร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตและสังคมไทยสู่ยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืน โดยใช้เวลาในการเร่งพัฒนาเครือข่ายและความพร้อมในทุกๆ ด้านอย่างรวดเร็วที่สุด แค่หนึ่งเดือนกว่าๆหลังจากที่ AIS ได้รับใบอนุญาตคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย ในปีที่ผ่านมาปัจจุบันเครือข่าย AIS สี่จี ครอบคลุมพื้นที่แล้วกว่า สี่สิบ
โอ้โห
จังหวัด นอกจากนี้เปิดตัวแพ็กเกจ สี่จี อย่างเป็นทางการกับแนวคิด AIS สี่จี Max Speed ถือว่าเป็นมิติใหม่ของการใช้งานแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือว่า Data ให้กับลูกค้า Enjoy กับความเร็ว สี่จี อย่างเต็ม speed เร็วแรงตลอดแพ็กเกจที่ลูกค้าเลือก
แม่สุดยอดจริง
และแน่นอนฮะอยากให้ท่านมาร่วมเปิดประสบการณ์อย่างเต็มรูปแบบ
ครับ
AIS เขาจึงจัดมหกรรมนะฮะ AIS สี่ จี Advanced Fair ครับที่ใหญ่แล้วก็ครบถ้วนที่สุดในประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ เวลาบ่ายโมงถึง สามทุ่มนะฮะที่รอยัลพารากอนฮอลล์สยามพารากอนในงานคุณจะได้สัมผัสกับนวัตกรรมสื่อสารไร้สายที่เป็นเทรนด์ใหม่ตอนนี้นะฮะแล้วก็ขอบอกเลยโลกดิจิตอลเนี่ยมันจะมีโซนโซนหนึ่งที่คุณควรจะไป
อืม
จ้ะ
อืม
Internet of Things นะครับการใช้อุปกรณ์สื่อสารเชื่อมต่อกับการสั่งการระบบสิ่งต่างๆแล้วก็โซนดิจิตอลนะครับเอ่อ
อืม
commerce เปิดประสบการณ์ช้อปปิ้งรูปแบบใหม่
เขาเรียกว่าเป็น cashless society
เป็น Cashless Society ด้วยนะฮะแล้วก็ยกร้านค้าออนไลน์ชื่อดังกว่า
อ่า
สามสิบ ร้านค้านะฮะมาให้ช็อปในราคาพิเศษแล้วก็ไฮไลท์พิเศษกับการเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ AIS Play
ครับ
เออ
ศูนย์รวมความบันเทิงครบรสเพียงหนึ่งเดียวแห่งยุค สี่จี ให้ทุกคนสนุกกับทีวีกว่า
มันยังไงอ่ะ
หนึ่งร้อย ช่องคุณ
อืม
คือเป็นเหมือนกับทีวีดูได้บนมือถือ
ถูกต้องคุณสามารถดูได้บนมือถือเนี่ยกว่า หนึ่งร้อย ช่อง
ดูย้อนหลังก็ได้
อืม
ดูสดก็ได้ย้อนหลังก็ได้
อ่า อ่า
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอีกหน่อยเราจะดูหนังกันผ่านมือถือแล้ว
ครับ
อืม
เพราะว่าภาพยนตร์เนี่ยนะฮะจากหลายค่ายดังทั้งไทยต่างประเทศซีรีส์จากฮอลลีวูดกีฬาการ์ตูนคาราโอเกะเนี่ยจะมารวมกันอยู่ในมือถือในระบบ สี่จี เนี่ยเราจะได้เห็นมากขึ้นเขาถึงบอก
ครับ
สี่จี เนี่ยความโหลดเนี่ยมันเร็วสุดๆเลย
อืม
โหเยี่ยมเลย
มันเร็วมากๆเลยนะฮะแล้วก็มีการโชว์ smart gadget ต่างๆนะฮะที่เป็นสีสันใหม่ๆแห่งโลกอนาคตเช่น AIS สี่ จี Car-Fi นะครับแล้วก็ไฮไลท์พิเศษเปิดจำหน่าย
อืม
Samsung Galaxy View
วิว
ครับ
นะฮะโดย
อ่า
AIS เป็นเปิดเป็นที่แรกนะฮะเป็น
ครับ
ฮะ
ครั้งแรกของประเทศไทยแท็บเล็ตไซส์ยักษ์ขนาด สิบแปดจุดสี่ นิ้ว
อืม
หน้าจอและความละเอียด Full เอช ดี นะครับเป็น Android ที วี พกพาที่มาพร้อมกับแพ็กเกจ สี่จี สุดคุ้ม
อืม
ครับ
แล้วก็ คอนเทนต์นะฮะ บันเทิงครบรสจาก AIS Play แบบจุใจที่จะมอบความสุขรูปแบบตอบไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ ยังมีสมาร์ทโฟน สี่จี ราคาพิเศษลดสูงสุดคุณรู้ไหมเท่าไหร่
เท่าไหร่จ๊ะ
หนึ่งหมื่น บาท
โอ้โห
อืมแต่งานนี้เท่านั้นนะ
เฉพาะงานนี้เท่านั้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus Samsung Galaxy Note ห้า ครับ
ครับผมต้องบอกนะครับไปงานนี้ไม่ต้องกลัวเหงานะครับเราขนดาราไปเพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจมส์จิรายุนะครับผมแก๊งฮอร์โมนนะฮะรถเมล์คนึงนิดเต้ยจรินพรนะครับแล้วก็พลอยชมพูนะครับ
อืม
ฮะ
งานนี้ชมฟรีนะครับ
ตื่นมาคุย
ตื่นมาคุย